สวัสดีครับ ผมจะมาโปรโมทเต็นท์ผมนะครับ มีอยู่สามเต็นท์ เต็นท์แรกคือเต็นท์สีส้มนี้นะครับของคาราน่านะครับ ผมซื้อจากเดินป่าที่โรบินสันนะครับ ก็ราคาประมาณ สองพัน กว่าบาท เต็นท์นี้ก็ ซื้อจากดีเคทลอนนะครับ หนึ่งพัน บาท ก็สองเต็นท์นี้เต็นท์สีเอ่อเต็นท์เต็นท์นี้ผมเคยไปที่ม่อนจองครั้งหนึ่งแล้วก็มาที่สวนลุงโชยครั้งนี้แหละครั้งหนึ่งแต่เต็นท์นี้เต็นท์สีส้มเนี่ยก็คือครั้งนี้ครั้งที่สามครั้งแรกก็ดอยหนอกพะเยานะครับครั้งที่สองก็ที่ เขาช้างเผือกและครั้งนี้ที่สวนลุงโชยนี่นะครับคือใช้ดีนะครับไม่ น้ำค้างไม่หยดนะครับน้ำค้าง ไม่หยดถ้าใครสนใจสอบถามผมได้นะครับเต็นท์นี้ก็ดีนะครับตอนที่ว่าไปม่อนจองอ่ะน้ำค้างไม่หยดนะครับน้ำค้างเยอะมากนะครับที่ที่ม่อนจองนะครับ คือที่ผม นั่นก็คือที่ผมอยากจะขายสองเต็นท์นั้นก็คือผมมาซื้อเต็นท์นี้นะครับของดีเคทลอนเหมือนกันนะครับถูกใจเลยครับ เต็นท์นี้ก็คือมากางครั้งแรกที่นี่เลยนะครับที่สวนลุงโชย ที่นี่เลยนะครับอันนี้ผมซื้อมา หกพัน กว่าบาทแล้วก็ อ่าครับก็เลยอยากจะขายเต็นท์เก่าไปแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เก่านะครับก็คือใช้มาแค่ครั้งเอ่อ ครั้งสองครั้งเองนะครับ เต็นท์นู้นมันก็ยังไม่ได้เก่าถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับ เนี่ยครับต่อไปเต็นท์นี้ก็คือจะเป็นเต็นท์หลักนะครับ จริงๆอ่ะผมก็ถูกใจแล้วนะเต็นท์ในพันบาทสามารถที่จะนอนได้คนเดียวเนี่ยก็คือดีนะครับดีดีมากเลยแล้วก็เต็นท์ สีส้มนี้ก็ดีนะครับแต่เรามาเจอของใหม่ครับ ก็อีกสอง อันนี้ก็ไม่ไม่รู้จะไว้ทำอะไรเพราะว่า มันก็ไม่ได้มีคนใช้ใช่ไหมครับ นั่นก็คือ เมื่อเรามีเต็นท์นี้แล้วเราก็อยากจะ ขายอีกสองเต็นท์นู้นไปไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแค่ว่าเราเจอเต็นท์ใหม่ล่าสุดเราก็อยากจะได้เต็นท์ใหม่ล่าสุด นี่นะครับเปรียบเทียบกันอันอันนี้ก็คือของเต็นท์สีส้มนะครับอันนี้คือของเต็นท์สีส้มแล้วก็อันนี้คือของเต็นท์ราคาที่ว่าพันบาทนะครับอันนี้ก็คือของราคาที่ หกพัน บาทนะครับจริงๆแล้วมันน้ำหนักมันเท่าๆกันเลยนะครับประมาณสองกิโลกว่าๆนะครับ น้ำหนักเท่าๆกันแต่นั่นนะครับพอราคาสูงมันก็จะเล็กนิดเดียวนะครับ ครับผม